พร้อมหรือยังพี่ชาน
พร้อมทางด้านเลยกิ้ง
บ่ายขณะนี้ 11 โมงเราจะลงไปข้างล่างนะคะได้เวลาช้อปปิ้งอีกแล้วเดี๋ยวดูนะว่าเราจะใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงนะคะตอนนี้เราออกจากบ้านประมาณ 11 โมง 5 นาทีประมาณนี้
แต่เด็ดดีจังข้างนอก
วันนี้แดดดีนะ
โอเคเอา
แล้วก็น้ำขึ้นนี่
น้ำหลังบ้านขึ้นเลยนะ
เดี๋ยว น้ำหลังบ้านขึ้นด้วยแล้วดูข้างนอกเดี๋ยวเราให้ดูข้างนอกนะคะ
ตกในหน้านะไม่มี
หน้าหาดไม่น่าจะมีเดี๋ยวเราจะผ่านด้วยแหละ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
บรรยากาศเป็นไง อันนี้เรียลลิตี้เลยนะ ดู เดี๋ยวเราจะขับผ่านหาดด้วยไป เมื่อกี้รอทุกคนไปเอาเสื้อแจ็คเก็ตมา <laughs> ไปเดี๋ยวพาไปดูหน้าหาดกันทุกคน ตามมา เดี๋ยวเราจับเวลาออกจากบ้านแล้วมาถึงนี่เห็นไหมทุกคนดูมาแล้ว ช้าๆโอ้โห
โอ้น้ำตรงนี้เลย
นี่เนี่ยน้ำที่อยู่หลังบ้านเราเห็นไหม นี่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 ดูดิสะพานดูสะพานดูดู
แรง
อุ้ยคลื่นแรงด้วย
ไม่มีหาดเลย โอ้หาดไม่มีเลย
หาดไม่มีเลยทุกคนดูนะอ่ะพี่อันจอดก่อน ในไงปกติ ตรงนี้จะเป็นทางเดินเห็นไหมคะนี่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 หาดหายไปเลยเดี๋ยวปกติพาคอฟฟี่มาเดินตรงนี้
โอ้หาดไม่มีเลย
ไม่มีหาดเลยทุกคนคือหลังบ้านมีน้ำคือน้ำเต็มคลองอ่ะ
เยอะมากเลย
น้ำทะเลหนุนนะคะ
แต่แดดดี
อากาศดีอากาศดีเหมาะกับการขับรถเที่ยวมากเลยวันนี้
แดดดี
เหมาะกับการขับรถล่องอะไรเงี้ยนะคะ
ดูน้ำ
ดูน้ำขึ้นเยอะเลยอ่ะ
ที่ว่าบางเบ้าคนนั้นเดี๋ยวเข้าไปในบางเบ้าแป๊บได้ไหมพี่อยากไปดูว่าน้ำขึ้นไหม
พี่ชาญอยากไปบางเบ้าค่ะวันนี้อ่ะไป
ทำได้ก็ตายเลย
Morning morning ไปซื้อของ เราจะเข้าหมู่บ้านบางเบ้านะคะผมวันนี้เสียงอาจจะดังหน่อยนะเราเรียลลิตี้เลยนะไม่ได้ใช้ไมค์นะทุกคน แถวตรงนี้จะคนเยอะนิดนึงเขามาไอ้นี่ไง snorkeling กันเนาะ จอดรถตรงนี้กัน หมวกใส่ไปด้วยเหรอแหม เอา ไป พาเข้าไปในสะพานบางเบ้าค่ะทุกคน
นี่ครับขึ้นเรือหาเรือบางเบ้าไปเดินก้าวไปเลยครับ
นะคะก็มีขนมขายเพียบ ช่วงนี้ก็คึกคักหน่อยแตกต่างจากเมื่อตอนที่เราเคยทำคลิปไว้หน้าโลเห็นไหม หน้าโลก็จะเงียบนี่หน้าไฮแล้วค่ะ แต่บางร้านก็ยังไม่เปิดนะ อันนี้ไง นี่เห็นไหมน้ำขึ้น ขึ้นตึกนี้เลยเห็นไหม เราไปแค่ตรงอนามัยนี่ก็เห็นแล้ว เราไม่ต้องเดินเข้าไปถึงข้างในหรอกเราไปธุระต่อ เดี๋ยวไปดูน้ำขึ้นตรงแถวอนามัยนี่แหละเนี่ย นี่แหละ อนามัยบางเบ้านี่เห็นไหม น้ำขึ้นถึงสะพานเลยค่ะ
สงสัยท่าเรือตรงนู้นมาน่าจะท่วมด้วยเลย
นี่ แต่เราไม่ไปนะคะ วันนี้เราไปแค่ตรงนี้พอ
กินยาถ่ายที่ทำอะไร
มาอ่ะสรุปน้ำขึ้นอย่างนี้แล้วนะคะ ทุกคน ดูแค่ตรงนี้เนาะ เราต้องรีบไปข้างล่างต่อ นี่ตรงนี้ ปกติน้ำเห็นไหมน้ำมันขึ้นถึงนี้เลย ดู
ตรงสะพานเลย
ตรงนี้คืออนามัยนะ ให้ดูตรงนี้อ่ะ
ตรงสะพานบางเรือ
ดูน้ำขึ้นดูอุ้ย ปกติไม่ถึงนี่นะ น้ำไม่ถึงบันไดเนาะ นี่เกือบถึงขั้นบนเลย ไฟไม่พินไง
ดูใต้ถุน
โอ้อันนี้คือน้ำขึ้นสุดๆแล้วเนี่ย
ยัง แต่ขึ้นกว่านี้
ขึ้นต้องขึ้นสะพานเนาะ
ไม่ที่ว่าเขาถ่ายไปคนจำได้ไหมที่ว่ามันท่วมตรงนี้
สะพานท่วม ไป ดูหลังนู้น
สวยข้างหลังนะ
ดูหลังนู้นกันทุกคนน้ำขึ้นเลย
ดูใต้ถุน
แต่สดชื่นอ่ะ
น้ำปิ่มๆน้ำปิ่มๆ
เราพามาดูแค่ตรงนี้ก่อนนะคะเพราะถ้าเดินไปสุดสะพานนู้นมันไกลอีกไกลเราจะไปข้างล่างไง
ดูตรงนู้นตรงนู้นนั่นกองกอย ไม่เราจะไปซื้อของก่อนเดี๋ยวเราไปซื้อของก่อน
ไปช้อปปิ้ง <laughs>
ไปทำธุระให้เสร็จก่อนนะครับไม่เห็นน้ำมันขึ้นแล้วก็ว่าจะมาดูว่าแถวบางเบ้าเขาเป็นยังไงบ้างน้ำขึ้นประมาณไหน
ไป อือฮึ
พอเราเองก็ไม่เคยเดินมาช่วงที่ว่าน้ำมันขึ้น
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปซื้อของกันก่อน
ไปเดินทางกันต่อครับผมทุกคน
ใส่หมวกกันน็อกด้วย
เดี๋ยวขอใส่หมวกกันน็อกก่อนนะ